ดับความกังวล ประเทศในยุโรปปิดพรมแดนใส่กัน เดินทางข้ามประเทศไม่ได้จริงหรือ คำตอบคือไม่จริง วิดีโอนี้ออฟเคยพูดไปแล้วนะ แสดงว่าหลายๆคนยังไม่ได้ลองฟังดู วิดีโอเนี้ยชื่อว่าแผนใหม่ EU สามัคคีเปิดหมด แม้ประเทศเสี่ยง แบ่งเลนเขียวส้มแดง ในวิดีโอนี้ออฟพูดไปแล้วว่ายุโรปนะครับเขาไม่ปิดพรมแดนใส่กัน คือหมายความว่ายังคงเดินทางเข้าได้ แล้วก็ออฟก็ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิม อันนี้ออฟพูดไปตั้งแต่ หก กันยาใช่ไหมผ่านมาประมาณเกือบเดือนออฟก็ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมว่าเดินทางข้ามประเทศได้ เพียงแต่ว่าตรงนี้เราบอกว่าแบ่งเลนเขียวส้มแดงคือว่าตอนเนี้ยยุโรปหลายๆประเทศเนี่ยการติดเชื้อเขาพุ่ง ก็คือมีการติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่อย่างที่ออฟบอกนะ หลายๆคนแม้กระทั่งตอนนี้อยู่ยุโรปเองก็ตามเนี่ยก็ยังแสดงความกังวลทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยออฟบอกตลอดเลยว่าต่อให้ติดเชื้อพุ่งเนี่ยแต่การเสียชีวิตต่ำมากถูกไหมฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องระแวงเนี่ยคือรัฐบาลเขาก็พยายามควบคุมไม่ให้มันมากขึ้นเท่านั้นเองฉะนั้นเขาก็เลยแบ่งเลนมาว่าถ้าเกิดประเทศสีเขียวก็คือเข้าได้ไม่มีปัญหาใดๆอ่าอันนี้โอเคอยู่แล้วประเทศสีส้มคือประเทศเฝ้าระวังก็ยังคงเข้าได้อะไม่ต้องกักไม่ต้องใดๆทั้งสิ้นยังคงเข้าได้แต่เขาจะเฝ้าระวังว่าไม่ให้เกินเกณฑ์คือสีเขียวนี่คือติดเชื้อไม่เกินยี่สิบห้าคนต่อประชากร หนึ่งแสน นี่คือตามข่าวที่ออฟพูดนะออฟมีลิงก์ข่าวอยู่ใต้วิดีโอด้วยคืออันนี้นะ ข่าวภาษาอังกฤษที่ออฟบอกมา รายละเอียดอยู่ในนี้หรือมาฟังวิดีโอนี้ก็ได้อ่ะส่วนสีส้มคือติดเชื้อไม่เกินห้าสิบคนต่อประชากร หนึ่งแสน ส่วนสีแดงคือเกินห้าสิบคนขึ้นไปซึ่งสีแดงนั่นแหละคือปัญหาว่าอ้าวแล้วคือเขาไม่ให้เข้าหรือสีแดงสีแดงก็ให้เข้าแม้กระทั่งสีแดงเขาก็ให้เข้าเพียงแต่ว่าจะต้องกักตัวสิบสี่วันหรือว่ากักไปจนกว่าผลตรวจจะออกก็คือเขาจะมีการตรวจโควิดที่พรมแดนแล้วก็คุณก็ตรงไปที่ที่พักของคุณที่คือเขาคงจะต้องมีใบแบบฟอร์มให้กรอกนั่นแหละเราก็ตรงไปที่ที่ที่เราแจ้งเขาเอาไว้ในแบบฟอร์มเลยอะไรเงี้ยก็ไปกักอยู่ที่นั่นเลยแล้วก็ผลตรวจออกปุ๊บเขาก็จะแจ้งอะไรประมาณนี้นะก็คือแต่ละประเทศอาจจะเรื่องการตรวจอาจจะต่างกันหรือเปล่าอันนี้เอาไม่รู้นะแต่ว่าก็มีอีกแบบนึงก็คือถ้าเกิดเรามีใบตรวจโควิดอ่ะจากประเทศต้นทางเนี่ยโชว์ให้เขาดูเนี่ยนะว่าเราไม่ได้ติดเนี่ยนะก็ไม่ต้องกักอ่ะนี่คือเอาง่ายๆคือสรุปว่าเข้าได้หมดเพราะว่ามีบางคนอ่ะออกมาบอกอยู่เรื่อยเลยประเทศนี้ปิดพรมแดนใส่กันอะไรอย่างนี้เนเธอร์แลนด์เข้าเยอรมนีไม่ได้ทำไงดีหรืออะไรอย่างนี้อ่ะอันนั้นคือความวิตกซึ่งอย่างที่ออฟเคยบอกวิดีโอนี้ไปแล้วว่ามันเข้าได้นะครับคือออฟยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะเดินทางเข้าได้แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันจะมีการกักตัวอยู่แล้วเราจะเช็คง่ายๆได้ยังไงนะครับเรามาดู step ถัดไปเลยคือ step แรกคือมาฟังวิดีโอนี้ก่อนอ่าเดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วก็ step ที่สองคืออันนี้ reopen dot europa dot e u อันนี้ก็เคยพูดถึงเว็บนี้ไว้ตั้งนานแล้วเหมือนกัน ก็คือเว็บนี้เป็นเว็บทางการของ European Union เอาไว้เช็คได้หลายอย่างมากเลย สังเกตว่ามันจะมีไอ้กลมๆ คืออันนี้เดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะ หรือพิมพ์ตามไปเลยก็ได้ reopen dot europa dot e u เสิร์ชใน Google ก็ได้ reopen ยุโรปอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา แล้วก็ไอ้กลมๆทางด้านขวาเนี่ยนะ มันก็จะมีรูปหลายแบบใช่ไหม อันแรกที่เรารับรู้กันอยู่แล้วเนี่ยรูปลูกโลกเนี่ยนะ third country เนี่ยพอกดไปปุ๊บ ถ้าสีเขียวคือเข้าได้ทุกกรณี ถ้าสีเหลืองก็คือมีข้อแม้ ถ้าสีแดงคือไม่ได้เลย แต่ว่าเรารับรู้จากข่าวที่ออฟพูดไปตลอดอยู่แล้วว่าประเทศไทยอยู่ในกลุ่มประเทศปลอดภัย สิบห้า ประเทศที่ EU เขาให้เข้า ฉะนั้นก็คือเข้าได้ส่วนใหญ่มีบางประเทศที่ที่ยังปิดอยู่ อ่าแต่ทีนี้มีอีกอันนึงคือเข้าพรมแดนเนี่ยรูปรูปรถเนี่ยนี่เห็นไหมเป็นเขียวเกือบหมดเลย ยกเว้นออสเตรียกับฮังการีเนี่ย จิตตกสองประเทศเนี่ยก็คือนอกนั้นสีเขียวหมดเลย ก็หมายความว่าถ้าเพื่อนๆสมมุตินะ สมมุติว่าขอวีซ่าท่องเที่ยวมาใช่ไหม เข้าที่เนเธอร์แลนด์ เราลงเครื่องเนเธอร์แลนด์ปุ๊บ อันนี้นี่หมายถึงว่าถ้าเราแผนเรายังเหมือนเดิมอยู่นะ เราลงเนเธอร์แลนด์แล้วเราจะข้ามมาเยอรมนีได้ไหมอ่ะก็ได้สิมันเป็นเยอรมนีเป็นสีเขียวคือให้เราไปจิ้มประเทศที่เราจะไปอ่ะใช่ไหมเนี่ยเอาจิ้มเยอรมนีอยู่นี่ไง May I enter this country by car motorbike Yes นี่ไง ได้แล้วก็อาจจะมีลิงก์รายละเอียดอยู่ตรงนี้ อันนี้คือหมายถึงว่าถ้าการเดินทางอ่ะได้ออฟก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้ปิดไง เดินทางเข้าได้แต่ประเด็นก็คือว่าการกักตัวล่ะ ต้องกักไหมใบตรวจโควิดต้องเอาไหมอย่างเงี้ย มันก็จะมีรูปนี่ไงรูปบ้านอ่ะเอารูปใบตรวจโควิดก่อน จิ้มไปปุ๊บอ่ะตรงเนี้ยจะมีข้อแม้อยู่ตรงนี้ไง คือนี่ออฟจิ้มเยอรมนีอยู่นะเนี่ย May I enter this country without a medical certificate such as a negative test ต้องมีใบตรวจโควิดที่ผลเป็นลบไหมในการจะเข้าประเทศนี้ ใช่นี่ไง ใช่ คือไม่มีใบตรวจโควิดก็ได้ without limitation คือมีข้อแม้อยู่ ก็คือเราก็กดดูนิดนึงถ้ามันเป็นสีเหลืองอ่ะใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดต่อไป สมมุติเรามาจิ้มฝรั่งเศสอย่างเงี้ย เนี่ยเข้าประเทศฝรั่งเศสไม่ต้องมีใบตรวจโควิดได้ไหม เข้าได้ไม่ต้องมีใบตรวจโควิดได้ แต่มีข้อแม้ต้องอ่านก่อน คือแต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกนะ ถ้าเดินทางด้วยเครื่องบินเข้าประเทศนั้นโดยตรงอ่ะต้องเอารูปลูกโลกนะ คนไทยเข้าได้ถ้าเกิดเขาเปิดให้ขอวีซ่าไม่ต้องมีใบตรวจโควิดอยู่แล้ว ต่อมาก็คือเรื่องของการกักตัวรูปบ้านนี่ไงเนี่ยก็จิ้มเยอรมนีอยู่นะ คือถ้าจิ้มอันไหนมันจะเป็นไอ้กรอบหนาๆตรงขอบประเทศเนี่ย จิ้มเยอรมนีอยู่นะ May I enter this country without being subject to a mandatory quarantine เข้าประเทศนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกักตัวไหม ใช่ไม่ต้องกักยกเว้น limitation อ่า ตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวจะกดให้ดูก็คือมันจะมีลิงก์สีม่วงๆอยู่ตรงเนี้ย quarantine regulation and โควิด สิบเก้า test ตรงนี้อัพจะยกตัวอย่างเยอรมนีให้ดู ครับเดี๋ยวเราจิ้มอีกสักประเทศสองประเทศก่อนนะก่อนจะไปต่อก็คือสมมุติว่าเดนมาร์กก็ได้สีเขียวนี่เห็นไหม เนี่ยเดนมาร์กจิ้มปุ๊บเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องกักตัวหรือเปล่า ใช่ไม่มีข้อแม้ใดๆ อ้อมีอยู่เนี่ยเนี่ยเราต้องอ่านตรงเนี้ยคือแต่แถบสีเนี่ยมันเป็นของทางการเฉยๆ แต่ว่าอันนี้คือคำแนะนำของประเทศนั้นว่านักเดินทางได้รับการแนะนำให้กักตัวที่บ้าน สิบสี่ วันหลังจากที่เขาเข้าเดนมาร์ก from country not include in list open country ก็ประเทศไทยอยู่ในรายการยกเว้นไงฉะนั้นประเทศไทยก็ไม่ต้องกักถ้าถ้าตามนี้นะถ้าอ้างตามนี้นะ เนี่ยถ้าทางเครื่องบินก็เนี่ย หมายถึงว่าบินระหว่างกันนะบินแบบ domestic บินในทวีปเนี่ยนะถ้าจิ้มเครื่องบินก็คือจะเป็นแบบนี้แล้วก็จิ้มประเทศปลายทางที่เราจะไปว่ายังไงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมาจากประเทศที่สามคือบินจากไทยมาก็คือรูปลูกโลก ถ้าเกิดว่ากักตัวก็นี่รูปบ้านเสร็จแล้วก็จะเข้าประเทศไหนล่ะเข้า อะไรอีกสักอันหนึ่ง เข้านอร์เวย์เนี่ยสมมุติจากเนเธอร์แลนด์จะบินเข้านอร์เวย์ก็คือมีข้อแม้อะไรก็อ่านรายละเอียดไปคือเพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อออฟนะแต่ว่าเว็บเนี่ยเป็นเว็บทางการของ EU ฉะนั้นเพื่อนๆมีหน้าที่ที่จะต้องศึกษาด้วยตัวเองก่อน ว่าเราจะเดินทางจากประเทศอะไรสักอย่างหนึ่งสมมุติจากฝรั่งเศสเข้าเยอรมนีหรือเนเธอร์แลนด์เข้าเยอรมนีแล้วเราก็จิ้มที่เยอรมนีแล้วมันมีลิงก์อะไรเปล่าอ่ะ มีใช่ไหมเราก็ส่งไอ้ลิงก์หน้านั้นอ่ะให้แฟนดู ว่าเขายังจะพูดแบบเดิมอยู่อีกไหมว่าเพราะว่าแฟนของบางคนก็บอกว่าฉันอยู่ประเทศนี้เนเธอร์แลนด์เข้าประเทศเยอรมนีไม่ได้ confirm อะไรอย่างเงี้ยพออ่านแล้วเนี่ยผลปรากฏว่าเข้าได้ครับที่มีคนบอกว่าปิดแฟนบอกว่าปิดเนเธอร์แลนด์เข้าเยอรมนีไม่ได้แฟนบอกว่าปิดเข้าได้แต่ว่าต้องกักตัวแต่ถ้าคุณโชว์ใบตรวจโควิดที่ผลเป็นลบอ่ะสี่สิบแปดชั่วโมงก่อนมาเนี่ยคุณไม่ต้องกัก เรามีหน้าที่ต้องมาศึกษาจากเว็บนี้ก่อน reopen dot europa dot e u เนี่ย แล้ววิธีที่ง่ายที่สุดอีกวิธีหนึ่งคือถ้าขี้เกียจอ่านนะก็ให้แฟนโทรไปที่ตมเลย หรือกระทรวงอะไรที่มีหน้าที่ของประเทศนั้นๆให้โทรไปหาเลยว่าตกลงปิดจริงไหมเนี่ยถ้าฉันจะเดินทางจากประเทศนั้นมาเข้าประเทศอะไรสักอย่างหนึ่งมาเข้าประเทศเนี่ยมันปิดไหมอะไรอย่างเงี้ยช่วยเช็คให้หน่อยคือเช็คหลายๆอย่างคือช่วงนี้ต้องทำการบ้านเยอะนิดนึงเดี๋ยวยกตัวอย่างเยอรมนีก่อนเนี่ยเราจิ้มเยอรมนีไปปุ๊บแล้วก็จิ้มลิงก์นี่ใช่ไหม จิ้มลิงก์มันจะมาโผล่ตรงนี้ก็คือว่าเพื่อนๆจะไปประเทศไหนอ่ะช่วงเนี้ยมันช่วงเข้าหน้าหนาวของเขาแล้วแล้วเขากำลังพุ่งอยู่อ่าแต่การเสียชีวิตคือยังต่ำอยู่นะเราอาจจะต้องศึกษานิดนึงดูจาก reopen dot europa dot e u ที่เราบอกเมื่อกี้ก่อนมันก็จะมีลิงก์ปลายทางของแต่ละเว็บอย่างอันนี้ก็คือจะเป็นของกระทรวงอะไรสักอย่างของเยอรมนีใช่ไหมซึ่งเยอรมนีเนี่ยเขามีการกักตัวจากบางประเทศจริง เขาจะมีรายชื่อกำหนดไว้ตรงนี้ก็เนี่ย entry restriction คือเข้าได้นะย้ำว่าเข้าได้เดินทางเข้าได้แต่ต้องกักตัวหรือเปล่าต้องมีใบตรวจโควิดหรือเปล่าเท่านั้นเองแต่เข้าได้แน่ๆ เพราะว่าชอบมีคนที่เขาอาจจะอ่านไม่ดีหรือว่าเขาอาจจะแบบไปดูเว็บที่เขานำเสนอข่าวของเฉพาะของที่นั่นคือจริงๆเขาตั้งใจจะสื่อสารกับคนที่นั่นแต่เราอยู่นอกประเทศนั้นแล้วเราก็ตกใจตามไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะซึ่ง มันเป็นการตีความเจตนาผิดก็เราก็เลยมา confirm ว่าเข้าได้ แต่ต้องกักตัวหรือเปล่ามันอีกเรื่องนึง อันนี้คือเว็บทางการของเยอรมนีนะนี่ ที่เราคลิกมาจาก reopen dot europa dot e u เนี่ยเขาบอกว่าโดยหลักการแล้วเนี่ย ก็คือตรงนี้หัวข้อนี้เอาอีกทีหนึ่งก็คือการห้ามเข้านี่ใช่ไหม entry restriction เนี่ย โดยหลักการแล้วเนี่ยสามารถเดินทางเข้าได้จากประเทศใน EU ด้วยกันเอง อังกฤษแล้วก็ประเทศอื่นๆ ซึ่งอย่างที่บอกประเทศไทยอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย โดยหลักการแล้วสามารถเข้าได้ เพียงแต่ว่ามันมีเรื่องของการกักตัวโผล่มา เนี่ยกฎของการกักตัวแล้วก็การตรวจโควิดเนี่ยพอเราเลื่อนลงมาดูก็คือเราจะดูว่าเขาจะต้องให้กักตัวให้ตรวจโควิดหรือเปล่าออฟย้ำอีกรอบหนึ่งนะว่าเดินทางเข้าได้ ทั้งข่าวที่ออฟพูดแล้วก็ทั้งเว็บ Reopen ของ EU ด้วย แล้วทีนี้ลิงก์เนี่ยเขาก็จะเป็นให้เช็คว่าประเทศไหนนะที่มันอยู่ในที่อาจจะต้องกักตัวหรืออะไรเงี้ยแล้วพอเราคลิกไปปุ๊บเนี่ย อ่ะพอดีอันนี้บังเอิญเป็นภาษาเยอรมันทำไมไม่เป็นภาษาอังกฤษวะเนี่ยเราก็ข้ามมาดูเนเธอร์แลนด์เลยใช่ไหม อ่ะอันนี้เอาแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วเรียบร้อยก็คือเนี่ยถ้าจากเนเธอร์แลนด์เข้าสู่เยอรมนีเนี่ยอันไหนบ้างอ่ะที่จะต้องกักตัว ก็คือ total เนเธอร์แลนด์เลยทั้งประเทศเลยนะ ยกเว้นยกเว้นเนี่ย with the exception of province Zeeland Limburg Aruba Maarten เนี่ยก็หมายความว่าถ้าเราไปเข้าทางนั้นน่ะ หมายถึงว่าถ้าเราขับรถนะ <laughs> ไปเข้าทางเนี่ยไอ้สี่เมืองเนี่ย มันก็น่าจะได้อยู่นะ ที่จะไม่ต้องกักอ่ะ คือคืออันนี้เพื่อนๆต้องศึกษาอีกทีหนึ่งก่อนด้วยนะ แค่ว่าคาดเดาเอาจากการประกาศของเขาว่าเอ้ยเนเธอร์แลนด์นี่กักทั้งประเทศเลยนะ ถ้าเดินทางจากเนเธอร์แลนด์ยกเว้นสี่เมืองนั้น อ่าแล้วตรงนี้เขาบอกว่าแล้วจะต้องทำยังไงบ้างอ่ะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาจากพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยง ก็คือคุณก็จะต้องตรงไปที่ ปลายทางของคุณในเยอรมนีเลยอ๋อเขาไม่ได้ส่งไปโรงแรมนะ ก็คงจะเป็นแบบฟอร์มอย่างที่เราบอกกันแหละถึงแล้วเราก็ตรงไปเลย แล้วก็เนี่ย self isolate ก็คือ at home นี่ไง ก็คือกักตัวที่บ้านจนกระทั่งผลตรวจที่เป็น negative ออกมา แล้วก็คงจะต้องไปแจ้งกับหน่วยงานท้องถิ่นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ อ่าแล้วตรงนี้อัพย้อนกลับมาข้างบนนิดนึง ตรง other countries เนี่ยที่บอกว่าในโดยหลักการแล้วสามารถเข้าได้เนี่ยก็คือ ตรงเนี้ยพออัพกดไปปุ๊บก็คือนี่เลยก็คือตรงนี้จะมีประเทศไทยอยู่นะครับ ก็คือเราเดินทางทางอากาศกันอยู่แล้ว แล้วก็เราอยู่ในรายชื่อประเทศยกเว้นอยู่แล้ว ถ้ามาทางอากาศเข้าทางสนามบินก็โอเค ไม่มีปัญหาไม่ต้องกักอยู่แล้ว คืออันนี้เราพูดถึงการเดินทางประเทศต่อประเทศไงสมมติลงเนเธอร์แลนด์แล้วจะไปต่อเยอรมนีอะไรอย่างเงี้ยข้ามพรมแดนอย่างเงี้ยต้องหรือเปล่าอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเป็นรถไฟเนี่ยไม่รู้นะว่าเขาจะยังไงของเขาอ่ะเขาให้หยุดแล้วก็ตรวจหรือไงหรือ หรือยังไงก็ไม่รู้หรือว่าไปทำที่สถานีรถไฟอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ข้อยกเว้นสามารถพิสูจน์ได้ด้วย negative test result ก็คือถ้าคุณสามารถพิสูจน์ได้ว่าคุณไม่ติดโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็ไม่ต้องกักตัวไง no quarantine is necessary in most lander ก็คนที่เข้าทางบกนี่ไง แต่อย่างไรก็ตามบางพื้นที่อาจจะต้องถูกขอให้ไปตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งในไม่กี่วันหลังจากนั้น คือไม่ต้องกักนะ แต่ว่าบางพื้นที่อาจจะต้องเดี๋ยวอีกสัก สองสาม วันคุณไปตรวจอีกรอบนึงนะอะไรเงี้ยก็ตรวจแถวแถวใกล้ๆที่พักของคุณนั่นแหละ แล้วก็ก็คือจะต้องเป็นใบตรวจเป็น medical certificate ใช่ไหมซึ่งไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง ก็คือตรวจภายในของ EU นั่นแหละ คือมาจากประเทศไหนก็ไปตรวจในประเทศนั้นก่อน หรืออีกวิธีการหนึ่งถ้าเกิดไม่ได้โชว์ผลตรวจที่ตอนที่เราขาเข้า ก็ให้ไปตรวจที่พรมแดนหรือสถานที่ที่ใกล้ๆกับที่คุณพักอยู่ มีเพื่อนๆในกลุ่มแชร์มา เยอรมนีสั่งปิดพรมแดนที่ติดกับเนเธอร์แลนด์ เขาใช้คำว่าเยอรมนีสั่งปิดพรมแดนกับเนเธอร์แลนด์ แต่ถ้าอ่านในข่าวนี้จริงๆเนี่ยนะ คืออันเนี้ยจริงๆเป็นภาษาดัตช์แต่ว่าใช้แอปแปลเป็นภาษาอังกฤษมา ก็คือตรงเนี้ยเขาบอกแค่ว่าเยอรมนีเนี่ยตัดสินว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นพื้นที่เสี่ยง อย่างที่อ๊อฟบอกแล้วนะในข่าวนี้นะ ข่าวแผนใหม่ EU เขียวเหลืองแดงเนี่ยนะว่าแม้แต่เป็นพื้นที่เสี่ยงเนี่ยเขาก็ให้เข้า แต่ว่าจะต้องกักตัวหรือเปล่าอีกก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องกักตัวอ่าแต่จริงๆเขาก็มีข้อยกเว้นอีกต่างหากแล้วแต่แต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน ก็คือเยอรมนีตัดสินว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยเกือบทั้งประเทศ คือไม่ไม่ใช่ทั้งแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วกันก็คือเป็น risk area เป็นพื้นที่เสี่ยง เนี่ยย่อหน้านี้เขาบอกว่าคนเดินทางจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ยจะต้องโชว์ negative corona test ผลก็คือจะต้องไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง ถ้าเกิดใครที่ไม่สามารถโชว์ได้ เขาก็คือจะต้องโดนตรวจ แล้วนักเดินทางจะเข้าสู่ประเทศเยอรมนีได้เนี่ยขึ้นอยู่กับผลของการตรวจ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเข้าเงื่อนไขก็คือติดโควิดนั่นแหละ เขาก็จะต้องโดนกักตัว ไม่มีอันไหนเลยที่บอกไม่ให้เข้าอ่ะครับ ตรงนี้คือคร่าวๆที่เรานำมาฝากกันก่อน เพราะว่ายังไงอ๊อฟก็ยังยืนยันคำพูดเดิมของอ๊อฟนะ ว่าเขาไม่มีการห้าม มีแต่ว่าคุณมาจากประเทศไหนอ่ะ เราก็คงต้องดูสถานการณ์โควิดของประเทศนั้นๆ เป็นภาพรวมก่อนนั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามาจากสีแดงอ่ะ คือเกิน ห้าสิบ คนต่อประชากร หนึ่งแสนอ่ะ ก็เข้าได้อยู่ดีนะ แต่ว่าอาจจะต้องแบบมีการกักตัว แต่ว่าต้องดูข้อกำหนดของประเทศนั้นๆ เพราะว่าอย่างเยอรมนีที่เราอ่านเนี่ย ถ้าคุณสามารถโชว์ผลตรวจโควิด สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนเดินทางเข้าได้เนี่ย คุณก็ไม่ต้องกัก แล้วการกักก็คือเท่าที่ดูของเยอรมนีก็คือไปกักที่บ้าน แล้วก็กักจนกระทั่งรอผลตรวจก่อน อันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจอาจจะกัก สิบสี่ หรืออาจจะกักจนกระทั่งรอผลตรวจก่อน ว่ามันออกมาไม่ติดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องศึกษาดูอย่างละเอียดอีกทีนึง แต่ประเด็นที่เรามาพูดในวันนี้คือเข้าได้หรือไม่ได้ เราไม่ได้พูดว่ากักหรือไม่กัก กักกี่วันอันนี้เราไม่ได้พูดนะ เราพูดแค่ว่าเข้าได้หรือไม่ได้ เพื่อดับความกังวล ครับก็ย้ำอีกทีนึงนะว่าเข้าได้นะเข้าได้ต่อให้มาจากประเทศที่ข่าวเขาบอกห้ามเนี่ยเข้าได้เราควรจะอ่านเนื้อข่าวดูให้ดีๆก่อนเพราะว่าบางทีมีคนมาแชร์เนี่ยอย่างที่บอกอ่ะเขาไม่ได้อ่านดูให้ดีก่อนหรือว่าต้นทางเป็นเพจของคนไทยที่อยู่ที่นั่นเขาอาจจะใช้คำถูกแล้วแต่เราตีความผิดเองหรืออะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยเราควรจะอ่านดูให้ดีแล้วก็ย้ำนะว่าอย่างที่บอกนะว่าเข้าได้หมดแต่จะกักหรือเปล่าอีกเรื่องนึง ครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างนะครับตรงนี้ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ